เขาที่เคยลองมาก็คือเอ่อขายตองฟิตก่อนแล้วค่อยมาปั่นเพราะมันก็ยังแข็งอยู่มันก็จะไม่มีน้ำอะค่ะลองดูนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับที่แม่บ้านแม่บ้านคนนี้ทำรู้สึกยังเผ็ดอยู่เลยอะพริกเผ็ดมากเลยสิบเม็ดสิบเม็ด ม่เคยกินเผ็ดอย่างนี้มาก่อนเลยคงต้องใสเนี่ยคะ่ะแต่งจริงอ่ะเวลาเนี่ยคะ่ะโอเคจริงๆเวลาทำไอ้เนี่ยค่ะกันจิ้มซีฟูด้ดชอบใส่นี่เป็นนิดนึงรสดีอะคะ่ะมัน มันหอมหอมรบดีหน่อยนึใส่ไปนิดเดียวค่ะผู้ึมแต่นี่ยังไม่ได้ใส่แต่ก็คงจะใส่นิดนึงเพราะว่าชอบกลิ่นมันกินรบดีมันหอมะะเรียบร้อยน้ำจิ้มแดงมากคงจะแซ่บมากอุ้ยหกด้วย เผ็ดคะนีชอบใส่รสดีเป็นอีกนิดนึงมันหอมอ่ะแต่จริงๆแล้วเขาก็ไม่ใส่กันนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นใส่หรือเปล่าโอเคค่ะทำจิ้มก็เสร็จแล้วแล้วก็หน่มจีนก็ต้มแล้วหน่จีนต้มแล้ว มัจิจีนต้มแล้วเนี่ยแล้วก็ผักผักในการหอ่อแล้วก็เราจะมีกระเพราใบกระเพราของฝรั่งนะคะเนี่ยอุ้ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะใบกอฝรั่งก็หอมไปอีกแบบะคะ่ะก็หอมดีโอเคคะ่ะแล้วเดี๋ยวอตอนนี้ก็รออย่างเดียวก็คือ,อ,อรอปลาสุกเดี๋ยวรอปลาสุกแล้วมาดูกันนะคะว่าจะออกมาเป็นยังไง ยังไม่ได้วันค่ะนึกว่าหารหมดแล้วค่ะยังมีต่อเออคนอนี้เขาซื้อมาค่ะคนนี้คข้างๆฝรัง่ <c oughs> งซื้ออันนี้มันเป็นเออปลาทูน่านะคะปลาทูน่ากิโลละ2 9่สบาจุดเก้าอันนี้ได้ยินมากเออ ชิ้นนี้ก็8ยูโร33เซนค่ะ8ยูโร33เซนเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าข้างในเป็นยังไงมันดีมากเลยเยอะค่ะสวยมากเลยแต่แพงไปหน่อยนะแต่ว่าไม่เป็นไรก็คือแบบเหมือนกับทำงานมาทั้งอาทิตย์ก็ ขอกินบ้างสดมากอ่ะเราก็แล่เลยอขอชิ้นใหญ่หน่อยค่ะหลังจากนี้ก็ต้องเตรียมวาซาบิโอ้โหถ้าเป็นพวกทูน่าพวกอะไรเงี้ยเขานำเข้าค่ะนำเข้าจากอันนี้มาจากเออยุคา ไม่ใช่ตัวนั่งตุ๋นหรอกไอต้นนี้ก็เหรอจากอินโดนีเซียค่ะอันนี้จากอินโดนีเซียโอ้โหอุ้ยอันนี้เนื้อแบบแตกมันต้องมีข้าปั้นอุ้ยเนื้อแตกแล้วถ้าเฉือนยังไงอะคะ ถ้าเฉือนตามมันมันก็จะไม่สวยแต่ก็ต้องเฉือนเพราะว่ามันจะเริ่มจะหมดมันก็เลยจะแตกไปเรื่อยๆเยนี่ยค่ะอู้เราก็จะใส่จาน ชิ้นใหญ่เต็มปากเต็มคำมากอันนี้คือชิ้นฝอยแปดยูโรก็ถือว่าแพงอ่างกิโลนึงเกือบสามสิบยูโรแพงได้เรื่องเสร็จแล้วแล้วก็บาซาบิ มีถ้วยเป็นจานใส่ชาก็จะดีกว่าเพราะว่ามันแบนแล้วก็จิ้มง่ายค่ะเพราะถ้าเป็นถ้วยแบบน้าจิ้มเลยมันลึกมันจิ้มยากนี่นี่วาซาบิเป็นหลอด แต่อันนี้รู้สึกว่าคือเป็นคนชอบกินวาซาบิมากอะรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยแบบแรงแบบเหมือนกับที่เมืองไทยเราของฟูจิมันจะแรงกว่าของฟูจิจะแรงกว่าใส่ไปเลยแล้วก็เนื่องจากโชยุไม่มีแล้วก็ใส <c oughs> อะไรเอ่ยตาเด็กสมบูรณ์ ใช้แทนกันได้เนี่ยประมาณนี้นี่แล้วก็คืออดใจไม่ไหวเดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะคะสักชิ้นหนึ่ง คือมันน่ากินมากคือมันน่ากินมากคือมันรู้สึกว่าวาซาบิมันจะออกเป็นแบบก้อนๆนหน่อยมันไม่แบบแตกตัวแบบเหมือนบ้านเราค่ะมันน่าจะมีแบบอย่างอื่นผสมด้วยไหมถึงว่าในบวาซา,าบิอะมันไม่เหมือนของบ้านเราแต่ก็ขึ้นจมูกเหมือนกันคนะ่ะ ขอชิมคำนี้ก่อนเลยนะคะอืมหวานมากหวานมากนี่ค่ะอืมยะให้รสกะไๆค่ะคือมันน่ากินมากเลยอ,อืมอืม โอเคแล้วตอนนี้ก็เราปลาเดี๋ยวขออาปลาออกจากโต๊ะกันนะแป๊บโอเคค่ะอาหารก็เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะก็มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็นี่แล้วก็นี่ปลาค่ะแล้วก็อันนั้นคือไก่ทอดเอ้ยเนื้อ,อเป็ดทอดค่ะแล้วก็นมจีนค่ะ โอเคค่ะถ้างั้นก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะหิวมากเลยบ๊ายบายค่ะ